สวัสด e! ีพี่น้ององไเบิร์สุูสุปนมาพบกับขาพระเจ้าวันนเราที่เช่นกเซ็เตยเนาะมือนเท่าสิพากันมากินหมูกระทะอินซอนวันนี้ินซีด่างแล้วเอาบรหาระมาท่าก่อน

อันนี้เสะกุ้งใจลำตาจอดกันสองตอน <ừ> <ừ> จัดชุดจัดอีกอ <ừ> ันห <ừ> นึง่งยำหูหมูทำยังไง Ừm. Tập gì vậy? ทำยังไงพี่นนอะอ่าสินัดอืมดี่ะนนึง

จกันานียว่าจกันก็ตึงก็คนเานีิว่าตัวตึงตะบานนีเนะพี่นองนี่ตะมึกนี่เห็นดจวดจัแตัวหน่อยตะบานหนิตัวตัวติงตัวติงคมดันตัวงคมดันอ๋อ tôi tôi tên sao tôi, tôi

ให้หนกระท่บนเอ็นสิ่เออบนเอ็นพักมันจะสิ่สายตันสายตั้งกรอบ

mất nhỏหน่อย เนาะ bực อย่าง mất บึกอย่างกับมึกแซ่บๆมื้อนี้โอ้ครับเรื่อง10บัด300บาท ไป you know ันคนมาได้หอร่อสกาเตมมวยเลยคกินมากดีมากกินนะครับแล้วไหมข้าวตื่นชนูอ้ยนั่งกันมานมาช่วยช่วยจีนมาทีเดียวช่วชพี่น้องใส่ตังนจีบช่ว ตอนคำออกมาอนไม่โดดอ็แล้วมาิดไปแล้วมั้งเไ่อเลยมามาดวมาดาถึงมาแล้วเลยไายังไเซว้เพี่เน

นักดนตรีเถวามังคองมันคองอาปังอันเนี้